ค้าขายหรือต้องการจะคุยธุรกิจใหญ่ๆมันเหมือนจะได้และมันไม่ได้ เอาบุญจากการทำบุญลงศพเนี่ยคุณผู้ชมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรสักครั้งครับ แล้วเดี๋ยวปัญหาตรงนี้อุปสรรคตรงนี้มันจะเบาบางลงแล้วเวลาเราทำอะไรอ่ะมันจะง่ายขึ้นไพ่ใบสุดท้ายปฏิบัติสมาธิไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วสมมุติว่าคุณผู้ชมจะถวายข้าวสารวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคุณผู้ชมจะไปถวายพระแล้ว แต่ไม่ได้ออกไปซื้อข้าวสารเวลาคุณผู้ชมนั่งสมาธิเสร็จอยู่กับลมหายใจนะครับหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธทำแบบนี้พอทำเสร็จแล้วปุ๊บอุทิศบุญให้เรียบร้อยญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตนสรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรขอให้ได้รับผลบุญจาก